ระแงะครับ
ปีนี้ระดับน้ำในเขื่อนใหญ่นั้นอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะมีน้ำใช้การเหลืออยู่เพียง 3,203 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นค่ะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจึงรณรงค์ลดการใช้น้ำเพื่อให้เพียงพอสำหรับปริมาณน้ำที่เหลือน้อยมากค่ะ ในเวทีเสวนาคนกฟผ.ร่วมฝ่าวิกฤตแล้งนักวิชาการเปิดเผยว่าปีนี้ประเทศไทยจะเหลือน้ำสำรองต้นฤดูฝนเพียง 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรและเป็นเกณฑ์น้ำสำรองที่ต่ำที่สุดในรอบ 5 ปี ซึ่งขณะนี้มีการปลูกข้าวนาปรังในเขตชลประทานเกือบ 2 ล้านไร่แต่เขื่อนไม่มีสัดส่วนน้ำเพียงพอที่จะระบายน้ำให้อาจจะเกิดการแย่งชิงน้ำขึ้นจึงพยายามรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนประหยัดน้ำค่ะ ขณะที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองก็เริ่มลดการใช้น้ำลง10%แล้วประธานคณะทำงานปฏิบัติการน้ำกฟผ.บอกว่าระดับน้ำที่ลดต่ำลงจากภัยแล้งอาจส่งผลให้ต้องหยุดการผลิตไฟฟ้าบางส่วนแต่ก็ยืนยันว่าจะไม่กระทบกับประชาชน
โรงไฟฟ้าหลักๆเนี่ยก็คือโรงไฟฟ้าพลังความร้อนนะครับ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนเนี่ยใช้น้ำมาในการหล่อเย็นนะฮะเครื่องควบแน่นนะครับของไอน้ำนะครับ ทีนี้ปริมาณน้ำในส่วนนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยรวมๆกันเนี่ยไม่เกิน 2% นะฮะโดยเฉลี่ยประมาณ 2% ของปริมาณน้ำท่า นะครับ ซึ่งก็ไม่มีผลกระทบ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาน้ำแล้งจริงๆนะครับเราก็คงต้องพิจารณาว่าในส่วนของ ระดับน้ำที่ลดลงเนี่ยการไฟฟ้าคงต้องหยุดการผลิตกระแสไฟฟ้า นะครับ
แม้ขณะนี้เขื่อนศรีนครินทร์และวชิราลงกรณ์ที่ส่งน้ำมาในลุ่มน้ำแม่กลองจะมีน้ำน้อยกว่าเกณฑ์สำรองต่ำที่สุดแต่ก็ยังสามารถส่งน้ำบางส่วนมาช่วยผลิตน้ำประปาของการประปานครหลวงได้เพราะชาวนาส่วนใหญ่ในพื้นที่งดการปลูกข้าวนาปรัง ส่วนความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งตามมาตรการที่ 4 ที่ให้ชุมชนเสนอโครงการตามความต้องการเพื่อบรรเทาผลกระทบภัยแล้งมีโครงการที่ผ่านการพิจารณาประมาณ 9,000 โครงการ และอนุมัติงบประมาณไปแล้วกว่า 3,000 โครงการวงเงิน 1,800 ล้านบาท วันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมที่จะนำเสนอโครงการที่เหลืออีก 6,000 กว่าโครงการวงเงิน 3,600 ล้านบาทให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี